กราบสบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวเฮืองสาวลาวคือเก่าเด้อมื้อนี้มาพร้อมลูกสาว สบายดีนะลูก
สบายดี
สบายดียังลูกสบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุง
ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่เฮืองแหน่เด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่เฮืองเด้อ
ตอนนี้เฮืองกะได้พัน sub เลยเด้อทุกคนเฮืองขอบใจหลายๆเด้อที่กดติดตามให้เฮืองหั่นนะมื้อนี้อันมื้อไหนที่เฮืองรีวิวห่านไปหั่นนะเฮืองรีวิวแต่ข้างนอกเนาะเพราะว่าบางคนก็บอกให้เฮืองรีวิวห่านข้างในหั่นนะมื้อนี้เฮืองก็สิมาบอกราคาเกิบแล้วก็รีวิวห่านข้างในเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้เงียบได้พี่น้องสไลด์ เอฟ ซี ก็อยู่ทางประเทศไทยก็หลายเนาะอันเฮืองอยากรู้ว่าทางประเทศไทยนั้นได้ขายดีอยู่บ่หั้นนะขายพวกเสื้อผ้าขายเกิบเพื่อนนี่นะเพราะว่าอยู่ลาวนี่ก็บ่อยากมีคนและช่วงนี้เพราะว่าเขาเจ้าปิดบ้านแล้วก็เป็นน้ำโคบอกโควิดหั้นนะพี่น้องมื้อนี้เฮืองสิมารีวิว เกิบให้เบิ่งได้พี่น้องว่าราคาเท่าใดหรือว่าทางในห้านเฮืองนั้นเป็นแบบใดยังไดหั้นนะเดี๋ยวเฮืองสิรีวิวแต่ข้างนอกมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮืองสิให้เบิ่งทางนอกก่อนเนาะทางนอกเนาะพี่น้องเนาะทางนอกเด้อแม่นเฮืองขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายเกิบตัวนี้แม่นเป็นทางในเด้อพี่น้องนี่ก็แม่นห่านเฮืองมันเลยแม่นมันเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าของอยู่ไทยกับอยู่นี่สิราคาเดียวกันบ่หั้นนะคือพวกส่งพวกนี้ก็ราคาประมาณพันหนึ่งเลยพี่น้องกะแขนนี่ก็ประมาณพันสองพันสามคือพวกนี้นะคือส่งพวกนี้เนาะเครื่องขายก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทมันสิเป็นแพนุ่มๆเลยพี่น้องตัวนี้นะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยสิราคาเท่าใดหั้นนะแต่ก็จะมีพวกเสื้อแขนยาวเสื้อสุภาพแล้วก็พวกเกิบดุมเกิบใส่ออกงานแล้วก็จะเป็นพวกเสื้อแขนยาวแขนยาวหั้นนะพี่น้องตัวนี้เป็นพวกเสื้อแขนยาวเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยสิราคาเท่าใดเนาะแต่อยู่นี่นะคือพวกนี้มันจะเป็นป้ายซาลาพวกนี้พวกนี้ก็ประมาณราคาแปดร้อยห้าสิบบาทตัวนี้บ่ฮู้ว่าเป็นเครื่องไทยบ่หรือว่าของประเทศจีนนะเครื่องก็บ่ฮู้เสื้อเสื้อพวกนี้ก็จะประมาณแปดร้อยห้าสิบเป็นเสื้อพวกนี้เนาะเดี๋ยวเครื่องสิมารีวิวเกิบให้เบิ่งเด้อคือพวกเกิบดุมเนาะเกิบสตาร์ทพวกนี้จะเป็นพวกเกิบสตาร์ทตัวนี้กับเครื่องขายหน้าห้านกับประมาณพันสองเนาะมันจะเป็นก๊อปก๊อปเกรด A พวกเกิบดุมประเภทนี้นะจะประมาณพันสองพวกนี้นะถ้าเป็นข้อสูงแบบนี้จะประมาณสองพันปลายพี่น้องตัวนี้นะมีครบเบอร์ครบสีเลยพวกนี้ ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะประมาณพันหนึ่งพวกนี้ พวกนี้พันสองพี่น้อง ถ้าเป็นพวกนี้ก็สิห้องลงมาแน่ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดร้อยบาทตัวนี้นะ พวกเกิบดุมนี่ และมันก็จะมีพวกรองกันลื่น แล้วก็ผ้าพันแผล พวกโอ้ยตกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็พวกซบหมอกซบมือพี่น้องเอ้ย ซบมือนี่ก็ราคาประมาณแปดร้อยบาทตัวนี้ เป็นพวกซบมือตัวนี้ ตัวพวกนี้กระเป๋านะพี่น้อง กระเป๋านี้เครื่องขายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาท เป็นเงินลาวก็จะประมาณห้าสิบห้าพันเด้อ พวกนี้จะเป็นสงหับพี่น้อง สงหับนี่ก็ราคาประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นเงินลาวก็จะประมาณแปดสิบห้าพันกีบ ส่วนพวกรองถอกรองเท้ารองกันลื่นนี่ก็ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นห่านเฮืองเด้อพี่น้องห่านเฮืองอยู่ทางในเด้อ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันเลยเนาะ เฮืองจะขายพวกเครื่องกีฬาอะไรก็เกิบ พวกนี้จะเป็นพวกเกิบนักเรียนเนาะ ตัวนี้ราคาประมาณแปดร้อยบาท พวกนี้เป็นเกิบนักเรียนหรือว่าใส่ธรรมดาเราก็ใส่ได้ จะมีหลายแบบเฮืองจะย้ายหนาหนาละแบบหนาละแบบ ถ้าหาเบอร์ก็จะหาให้เนาะ หมดเบอร์นี้เบอร์นี้แนวนี้ยังไงนะ พวกนี้จะเป็นเกิบใส่ออกงานพวกนี้ เกิบตัวนี้ก็จะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพวกนี้ แล้วก็มีพวกคัดมัน แล้วก็มีพวก เกิบผ้าใบแบบนี้เนาะ เกิบผ้าใบแบบนี้ก็ จะประมาณตัวนี้ก็ประมาณเก้าร้อยห้าสิบ ส่วนแบบนี้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้จะเป็นพวกเกิบอีซี่นะพี่น้อง เกิบอีซี่นี่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบบาท บางรุ่นกะ คู่ละพันก็มีแบบนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่องกีฬาเสื้อกีฬานี่เครื่องขายอยู่นี่นั่นชุดหนึ่งสองร้อย พวกนี้จะเป็นอีซี่เนาะ ตัวนี้พวก เป็นเกิบอีซี่ เกิบตัวนี้เป็นเกิบดุมเด็กน้อยคอสูงนะพี่น้อง เกิบดุมเด็กน้อยคอสูงนี่ราคาหกร้อยบาท ถ้าเป็นของผู้ใหญ่กับจะประมาณพันปลายสองพันปลาย มันมีหลายเกรดเด้อพี่น้อง มันมีหลายแบบหลายเกรด พวกนี้จะเป็น เกิบอีโซอีซี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวพวกนี้จะเป็นเกิบ ตัวตัวนี้เป็นราคาถูกแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นราคาหกร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทก็มีตัวนี้นะสี่ร้อยก็มีปะปนกันไป และพวกหมักบานหมักบานเครื่องกันยังบ่หลายแหละบ่ได้เอามาหลาย ตัวหมักบานสีเหลืองๆนี่เครื่องขายอยู่พันหนึ่ง ส่วนหมักบานที่เป็นลายๆนะหมักบานเหลืองๆนี่เป็นบานอันตบเนาะ ตัวหมักบานที่ว่าลายๆสามหน่วยนะเป็นบานเตะ บานเตะนะประมาณเจ็ดร้อยบาท และพวกนี่เป็นเกิบผ้าใบเด้อพี่น้องทั้งเทิงกับบริเซตเด้อพี่น้องเพราะว่าขึ้นบ่เทิง <laughs> ถ้ามีเวลาตั้งหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เฮืองบ่ทันได้ขายเครื่องนักเรียนเพราะว่าเพิ่นพักหั้นนะโจพวกโควิดนี่แหละ พวกนี้จะเป็นเกิบผ้าบอกผ้าใบมีหลายราคาเด้อพี่น้องห้าร้อยพันหนึ่งแปดร้อยพันปลายหนึ่ง มันก็จะมีหลายราคา ส่วนพวกนี้จะเป็นพวกเสือเนาะ เสือพวกกะแข กะแขนี่กันละต้นแขนยาวและนี่ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทกะแขพวกนี้เนาะ แขนสั้นนี่สามร้อย มันจะมีหลายแบบพวกเสือกะแขนี่ค่ะ พวกนี้นี่ประมาณ สามร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ กะแขนี่มีราคาสามร้อยกับห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบเนาะ มันมีหลายเกรดหลายแบบเนาะพี่น้องเนาะ คือสิเบิ่งละเอียดเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เฮืองก็บ่ได้ซื้อเครื่องเขาหลายเพราะว่า บ่ทันได้เข้าโรงเรียนหั้นนะส่วนหลายเฮืองมักซื้อเครื่องเขาหลายตอนเข้าโรงเรียน ตัวนี้แบบเป็นทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ คือสิเห็นกันจะแจ้งแล้วเนาะอาหารเฮืองหั้นนะเฮืองก็รีวิวให้ละเอียดตัวพวกนี้จะเป็นเกือบกะแขเด้อพี่น้องอยู่ลาวเพิ่นก็ฮิตกันนะพี่น้อง ตัวนี้ราคาหกร้อยห้าสิบ พวกนี้จะเป็นเกือบกะแขเด้อพี่น้อง เกือบกะแขผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เนาะมีเบอร์สามหกหกสี่สอง เกือบกะแขก็มีราคาหกร้อยห้าร้อยเนาะมีหลายแบบเด้อ อยู่ลาวเฮา แม่เฒ่าเพิ่นก็ลงมาเผาห่านซอยเด้อพี่น้อง
เงียบอยู่บ่มีผู้
แม่นเงียบพี่น้องช่วงนี้ก็เงียบหลายเฮืองกับบางมือลงบางมือบ่ลงที่มีคอมเมนต์ว่าเฮืองไปถ่ายคลิปนำบ่ไก่หั้นนะเพราะว่าบางมือเฮืองก็บ่ได้ลงห่านแล้วก็เลยพาเพิ่นเมื่อบ้านนะนะถ้ามื้อใดเฮืองบ่ได้ลงห่านเฮืองก็เลยพาเพิ่นเมื่อบ้าน มีหลายราคาเกิดมาก็คือเฮาเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือสิละเอียดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
กับลุง
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เฮืองแหน่เด้อ จะเป็นกำลังใจให้เฮืองเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั่นแหละ มื้อแลงนั้นเฮืองสิมาตอบคำถามเนาะ กับเบาไก่เด้อพี่น้องเตรียมเบิ่งส่งเบาไก่เด้อและอันที่ว่าอยากให้เฮืองรีวิวเฮือนหั่นน่ะตัวนั้นอาจจะเป็นส่งของเบาไก่เด้อพี่น้อง เบาไก่เพิ่นจะเป็นคนรีวิวให้หั่นนะเพราะว่าเฮืองบ่ถนัด <laughs> ย่านย่านพี่น้องรำคาญหรือว่าเบิ่งบ่ม่วนหั่นนะเดี๋ยวจะให้ เบาไก่เพิ่นเป็นคนรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เงียบๆพี่น้องเอ้ย บ่อยากมีคนปานใด อันถ้าเบิ่งเฮืองจะมาตอบคำถามเนาะกับเบาไก่มื้อแลงเด้อพี่น้องแบบมีแต่คำถามเด็ดๆเลย เฮืองเรียงมาเรียบร้อยแล้วเนาะเบิ่งเดี๋ยวเฮืองเอาอ่านให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คำถามนี่นะถ้าติดตามอันส่งเบาไก่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮืองสิมาอ่านก่อนเนาะว่ามีคำถามหยังแหน่ที่อัน เอฟ ซี ถามมาเฮืองจะมาเรียนไว้เป็นสิบคำถามเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณสิบคำถามเนาะคำถามที่หนึ่งจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวมื้อแลงเฮืองก็จะมาตอบเนาะในส่งเบาไก่ เจอกันครั้งแรก ใครปิ๊งใครก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ที่สามแมน มีลูกกี่คนนี่เฮืองได้ตอบไปหลายเลยได้พี่น้องแต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ยังมาถามเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วมื้อแลงเดี๋ยวเฮืองสิมาตอบอีกเด้อพี่น้อง แล้วก็เจอกันที่ไหน แบบว่าเจอกันที่ไหนนี่คล้ายๆแบบว่า เจอครั้งแรกนะเจอกันอยู่บ่อนใดเพราะว่าคำถามนี้เฮืองก็ได้ตอบไปแล้วค่ะแต่ว่ายังมีแบบคือสิบ่จ้าแจ้งนะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงเฮืองจะ มาตอบใหม่เนาะ แล้วก็ คำถามต่อไป จะมีลูกอีกไหมนี่นะก็มีถามเข้ามาเนาะเดี๋ยวมื้อแลงเฮืองสิมาตอบเด้อ บ่าวไก่โชคดีคำถามนี่นั่นหลายๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่บ่าวไก่ที่ว่าโชคดีเนาะเฮืองก็โชคดีคือกันเนาะเดี๋ยวมื้อแลงเฮืองสิมาตอบหมดเลยเด้อเจอกันครั้งแรกล้างที่แบบแลกเฟซแลกเบอร์กันหั่นนะแล้วไปเจอกันอยู่ไสอิหยังแนวใดแบบแนวใดหั่นนะเดี๋ยวมื้อแลงเฮืองก็สิมาตอบกับบ่าวไก่คือกันเนาะ ภูมิใจกันบ่อนใด แบบว่า ปลื้มกันหั่นนะแบบ บ่อนใดที่ว่า ปลื้มกันและกันหั่นนะพี่น้อง แล้วก็คำถามต่อไปก็ไผน่าฮักก่อนกันหรือว่าน่าจะเป็นแบบ ไผขี้งอนก่อนกันอิหยังประมาณนี้บ่เฮืองว่านะ แล้วก็ ไผฮักไผหลายก่อนตัวนี้หั้นนะ ตัวนี้เฮืองก็บ่ฮู้เนาะว่าไผฮักไผหลายก่อนแต่ละมื้อก็มีแต่เถียงกันหั้นแหละ <laughs> ว่าไผฮักไผหลายก่อน ก็สิฮับซ้ำๆกันบ่พี่น้องหรือว่าแนวใดเนาะ มื้อแลงเฮืองก็มีคำตอบเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ถ้าเบิ่งส่งเบาไก่นั่นแหละ บ่ฮู้ว่า คำตอบสิเป็นแนวใดก็ ไปเบิ่งไปฟังนำกันนั่นแหละพี่น้อง เอาเลยเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮืองสิมาสร้างความสุขให้ทุกคนเนาะ คือคลิปแกล้งอย่างนี้เฮืองเฮ็ดไปก็อยากสร้างความสุขให้ทุกคนนั่นแหละบ่แม่นว่ามีเจตนาอยากลามกลามกอิหยังอะดอก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเบาใกล้มากพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังสิจบคลิปเบาใกล้มา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะ
สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดี